สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาพบกับผู้นำนะคะที่เป็นป้ายแดงในวันนี้ค่ะเพิ่งขึ้นตำแหน่งผู้นำระดับคราวในวันนี้เลยค่ะ ก็คือแพรนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะว่าอะไรที่ทำให้แพรเนี่ยค่ะตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ World Class Innovation นะคะซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่าย ซึ่งอย่างว่าคนเจนเราเนี่ยปัจจุบันเราก็29 30เนาะคนเจนเราก็จะไม่ค่อยเปิดใจรับกับธุรกิจตัวนี้ อะไรทำให้แพรตัดสินใจกระโดดเข้ามาใน WCI ค่ะ
ค่ะในความคิดแพรเองเนอะสิ่งที่เขา ปฏิเสธหรือว่าคนเจนเราเวลาพูดถึงธุรกิจเครือข่ายก็อาจจะแบบเซโนตั้งแต่แรกซึ่งมันคงเป็นเรื่องของบริษัทเองเนอะความแฟร์หรือว่าความมั่นคงของบริษัทนะคะซึ่งแพรเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ก็คิดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆนะคะแต่พอเราได้ศึกษาว่าบริษัท
อืมอืม
WCI ขายอะไร ให้อะไรกับตัวแทนให้อะไรกับคู่ค้าแล้วก็ให้อะไรกับลูกค้าบ้างนะคะมันก็พบว่ามันแฟร์ในทุกๆมิติเลยไม่ว่าจะตัวเราเองที่เป็นตัวแทนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ได้ใช้ของดีเนาะได้สิ่งตอบแทนมากกว่าสิ่งของก็คือได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายมันคือจุดเริ่มต้นของความแฟร์ในธุรกิจค่ะแล้วก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่า
อืม
เราเข้ามาทำงานเราต้องการได้รับเงินเนาะ เราได้รับเงินค่ะเต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงที่ว่าเราทำเท่าไหร่เราได้เท่านั้น
อืม
เราขยันมากเราได้มากเราขยันน้อยเราได้น้อยซึ่งถามว่าแต่ละเดือนแพรได้เท่ากันไหมมันก็ไม่เท่ากันเพราะว่าอย่างแพรค่ะมีงานประจำเนาะถ้าช่วงไหนที่งานประจำมันไม่ยุ่งมากหรือว่าช่วงไหนที่แพรจัดสรรเวลาได้ดีกว่าเดิมแพรก็ได้รายได้เยอะค่ะแต่ถ้าช่วงไหนที่แบบต้องบอกว่างานรัดตัวมากๆแพรก็ได้รายได้น้อยแต่สิ่งที่อยากจะบอกคือความมีวินัย
อืม อืม
ต่อให้เราจะมีงานเยอะหรือมีงานน้อยถ้าเรามีวินัยหรือว่ามีช่วงเวลาที่เราแบ่งได้จัดสรรเวลาได้ มันก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้เช่นกันค่ะประมาณนี้
ก็คือเรียกง่ายๆว่าอันเนี้ยถือว่าเป็น second job ของแพรเป็นอาชีพเสริมเนาะทีเนี้ยก็คือด้วยว่าหน้าอาชีพหลักของเราเนี่ยมันก็อาจจะมีบางช่วงที่ยุ่งมากบางช่วงที่สบายตัวหน่อยงาน
อืมใช่
flow แต่สิ่งที่แพรทำก็คือแพรไม่เคยหายไปจาก routine ในการทำ job ของ WCI เลยเนาะซึ่งก็ งานประจำเนี่ยทำงาน5วันเนาะก็จะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่แบ่งมาทำให้ WCI ค่ะเฉลี่ยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งประมาณกี่ชั่วโมง
เฉลี่ยเหรอจะประมาณทุกทุกทุกวันเนี่ยจะใช้เวลากับ WCI ไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงประมาณเฉลี่ยอยู่ที่วันละ2ชั่วโมงค่ะก็ 2 5 15ใช่ไหม
อืม อืม อืมอืมอืม
เอออาทิตย์หนึ่ง15ชั่วโมงเสาร์อาทิตย์ทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ต้องบอกว่าอาจจะต้องอยู่กับครอบครัวหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือจะอัดเต็มเลยทั้งงานประจำทั้งงานเสริมในวันธรรมดาประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม ซึ่งที่บอกว่าทำเนี่ยเป็นในรูปแบบออนไลน์แบบ100%เลย
ใช่ออนไลน์แบบ100%เลยทั้งทำคอนเทนต์เนอะไลฟ์สดแล้วก็ขายของผ่านทางแพลตฟอร์มอื่นๆประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม โอเคแล้วที่ขึ้นตำแหน่งมาเนี่ยค่ะรายได้สุทธิของเดือนมิถุนายนเดือนเดียวได้ไปเท่าไหร่
ประมาณ78,000เกือบ80,000ค่ะ
อืมก็เกือบแสนนะคะซึ่งแพรอยู่ WCI เนี่ยมาประมาณ
จะบอกว่าครบปีพอดีเดือนนี้ครบปีพอดีค่ะ1ปีเต็มที่ลองทำอาชีพเสริมซึ่งก็ต้องบอกว่าขอบคุณเพื่อนด้วยเนอะพิมพ์ก็คือเพื่อนที่แบบทำให้เรารู้จักว่าเอออาชีพที่เรียกว่านักธุรกิจเครือข่ายอะมันไม่ได้แย่แล้วมันก็สร้างรายได้ได้จริงมันไม่ขายฝันเหมือนที่ทุกคนเซโนตั้งแต่แรกค่ะ
ถึงปีหนึ่งไหม อืมครบปีพอดี อืม ค่ะ อืม อืม แต่ที่สำคัญนะคะต้องไม่หยุดทำซ้ำนะคะและทำ
ใช่
ห้ามหยุดเลยเด็ดขาดต้องให้อยู่ในบรรยากาศนะคะขอค่ะขอแค่อย่าหยุดพยายามพยายามกับพิมพ์สัก1 ปี แล้วถ้าไม่เห็นผล ก็ค่อย say goodbye กันนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ